อาร์โนลด์เกษียณตัวเองจากบทคนเหล็ก แล้วถ้าไม่มีT-800 Terminator ยังจะเป็นหนังชุด Terminator อยู่หรือไม่ <laughs> HOT ISSUE รู้นี่ยัง อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ อดีตทหารกองทัพออสเตรีย และนักเพาะกายระดับโลกครับ เจ้าตัวประสบความสำเร็จแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์จากงานแฟรนไชส์ The Terminator นะครับ และแม้ว่าเขาจะผูกพันกับแฟรนไชส์แต่อาร์โนลด์ก็แสดงความชัดเจนแล้วครับว่า ถ้าจะสร้างหนังชุดนี้ต่อไป คงจะต้องหาอะไรใหม่ๆ และมีอะไรที่แตกต่างจากที่เคยทำมาครับ โดยจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ ตัวอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์พูดอย่างชัดเจนครับว่าตัวเขาเองเนี่ยพอแล้วสำหรับหนังชุดคนเหล็ก ความเห็นของทั้งฝั่งนักแสดงนำจากหนังชุดคนเหล็กอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับ เจ้าตัวเชื่อว่า 3 ภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็น Terminator Salvation Terminator Genisys และ Terminator Dark Fate ล้มเหลวจากความคาดหวังอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น บางภาคก็ไม่มีตัวอาร์โนลด์เล่น บางภาคโครงเรื่องก็เขียนออกมาไม่ดี อย่าง Terminator Salvation นะครับที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ไม่ได้ไปปรากฏตัวเนี่ย เพราะเจ้าตัวขณะนั้นกำลังทำหน้าที่ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนได้ดูไม่ว่าจะเป็นแฟนคนเหล็กหรือไม่ก็ตามนะครับ เราจำได้ครับว่าไอ้ Terminator Salvation เนี่ย โอ้โหเสียงตอบรับแล้วก็คำวิจารณ์ท่วมท้นครับว่าเรื่องแล้วก็เนื้อหาที่ปรากฏในนั้นเนี่ยมันเดาได้ซ้ำซากมากๆครับ ในขณะที่ Terminator Dark Fate นะครับที่มีการเอาอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์แล้วก็ลินดาแฮมิลตันเจ้าของบทซาร่าคอนเนอร์กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับ โดยมีเจมส์แคมรอนเป็นผู้อำนวยการสร้าง แล้วก็เป็นผู้เขียนบทร่วม แต่อย่างไรก็ตามการกลับมาของคนเหล็กภาคล่าสุดตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ work อยู่ดีครับโดยความล้มเหลวของ Terminator Dark Fate นะครับตัวเจมส์แคมรอนเองยังบอกว่ารู้สึกผิดหวังเลยครับที่พยายามไปหว่านล้อมให้อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์กลับมารับบทเดิม แต่ตัวหนังกลับออกมาไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ มีคนวิจารณ์นะครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่หนังชุด Terminator ไม่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเพราะว่าคนทำหนังชุดนี้เอาแต่พยายามจะหาวิธีให้อาร์โนลด์กลับมาให้ได้ครับณวันนี้เจ้าตัวก็เลยออกมาพูดให้มันชัดเจนเลยครับว่าถ้าจะทำหนังคนเหล็กต่อก็ทำต่อไป แต่ตัวเขาคิดว่ามันพอแล้วสำหรับตัวเขาครับ มองออกมาจากเรื่องคนเหล็กนะครับ มามองตัวอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ในฐานะดาราแอคชั่นระดับตำนานกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าดาราระดับตำนานไม่ว่าจะอาร์โนลด์หรือว่าซิลเวสเตอร์ สตาโลนนะครับ ต่างก็มีความพยายามขุดเอาผลงานเก่าๆของตัวเองกลับมาสร้างใหม่ครับ ตัวสตาโลนเนี่ยเราเห็นทั้งแรมโบ้ร็อกกี้แล้วล่าสุดก็จะมีการนำเอา Cliffhanger กลับมาทำใหม่ครับสำหรับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เองเนี่ยนอกจากหนังชุดคนเหล็กแล้วก็ยังมีการประกาศครับว่าจะสร้างภาคต่อของหนังชุด Twins ครับหนังที่มีอาร์โนลด์กับแดนนี่เดวิโตเล่นเป็นฝาแฝดแบบแฝดคนละฝากันครับ โดยไอเดียของหนังภาคต่อ Twin นะครับล่าสุดมีการประกาศออกมาว่าจะใช้ชื่อว่า Triple หรือว่าแฝด3ครับโดยตัวหนังจะหาดาราคนที่ 3 มาเล่นเป็นแฝดอีกคนหนึ่งครับโดยว่ากันว่ามีการเล็งเอาเอ็ดดี้เมอร์ฟี่เอาไว้ครับ Twin เนี่ยเป็นผลงานในการกำกับของอีวานไรท์แมนนะครับเจ้าของหนัง Ghostbuster ซึ่งอย่างที่เราทราบข่าวครับว่าอีวานไรท์แมนเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยสำหรับตำนาน Ghostbuster เองเนี่ยลูกชายของอีวานไรท์แมนอย่างเจสันไรท์แมนเป็นคนมาดูแลภาคต่อครับซึ่งไอความหวังในการทำหนังภาคต่อของ Twin ที่จะใช้ชื่อว่า Triple เนี่ยอาโนออกมาให้สัมภาษณ์เองครับว่าตัวเจสันไรท์แมนนั่นแหละเป็นคนตัดสินใจยุบโครงการหนัง Triple ไปแล้วอาโนก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์แบบตัดพ้อครับว่าจริงๆอีวานไรท์แมนน่าจะอยากทำหนังเรื่องนี้มากๆนะแต่ไอเจสันเนี่ยมันไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจยุบโครงการภาคต่อของหนังแฝด3ที่ว่าไปครับไม่มี Twin มีอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นตำนานของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ย้อนกลับไปไกลเลยครับกับโคแนน The Barbarian หรือว่าโคแนนยอดคนแดนเถื่อนโคแนนก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่อาร์โนบอกว่าอยากจะทำมากๆแล้วหนังเนี่ยน่าจะเล่าเรื่องราวบั้นปลายของตัวละครโคแนนที่เขียนโดยจอห์นมิลิอุสผู้กำกับหนังภาคแรกครับโดยเจ้าตัวบอกว่ามีคนถือสิทธิ์หนังโคแนนอยู่ครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังดีลกับ Netflix อยู่แต่พออาร์โนไปถาม Netflix ว่าจะเอาโคแนนกลับมาทำหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรครับโดยตัวอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ยอมรับว่างงพอสมควรครับเพราะ Legend of Conan เนี่ยเขียนบทเสร็จมาเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็มีผู้กำกับออกตัวว่าอยากจะมากำกับหนังโคแนนภาคต่ออย่าง Legend of Conan หลายคนครับตัวอาร์โนจึงสรุปว่าปัญหาปัจจุบันที่โคแนนมันออกมาไม่ได้สักทีเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับเพราะคนที่ถืออยู่ไม่ยอมปล่อยแล้วก็ไม่ได้พยายามจะผลักดันโปรเจกต์อะไรเลยครับแต่ถ้าถามถึงตัวอาร์โนจริงๆแล้วก็ตัวเขาบอกชัดเจนครับว่าถ้าให้กลับไปเล่นนะตัวละครที่เขาอยากจะกลับไปเป็นมากที่สุดก็คือโคแนน The Barbarian นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าเรื่องราวผลงานของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นงานภาคต่อของหนังชุดโคแนนงานภาคต่อของหนังชุด Twin ที่ปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงอนาคตของหนังชุดคนเหล็กที่คงจะไม่มีอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์อยู่ในนั้นอีกต่อไปครับดังนั้นเรื่องนี้มันต้องจบลงตรงคำถามที่จะถามกลับมาในฐานะผู้ชมนะครับว่าหนังชุดคนเหล็กเป็นหนังชุดที่ต้องบอกว่าสนุกมากๆครับแต่มันยังคงจะสนุกและน่าสนใจหรือไม่ถ้าคนเหล็กครั้งต่อไปไม่มีตัวละครอย่าง T800 ของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์อันนี้แสดงความเห็นกันหน่อยครับและนี่คือทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังโดยผมจินวิลไฟเดอร์นะครับถ้าอยากจะติดตามประเด็นร้อนแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ผมจินวิลไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.